สวยนะ
Var den bra? Ska jag köpa dem till dig då?
อืม
Jo, den är jättecool.
ป้าบอกรองเท้าคู่นี้สวยเอาไหมป้าจะซื้อให้
Pengar. Pengar, pengar, pengar.
งั้นอันป้าเอาเงินให้ยี่สิบคนจะไปเล่นเกม
Vi byter. Jag, köp, jag betalar de här.
อ่ะ
Så får vi byta till de här.
อ่ะเดี๋ยวยอยอฟิกจ้ะอ่ะโอเคขอบคุณป้านายยังขอบคุณป้านายยังขอบคุณป้ายัง
Mamma,
อะไรคะ
mamma, kom, kom.
เป็ดอยู่ในนี้อันมันอยู่ในนี้มาม่าเอาให้
Mamma,
เอา
mamma, au.
อันนี้
Mamma, say, no, no, block, and, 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 mom,
อะไรคะ
mom, mom, mamma,
อะไร
and man,
อะไรนะ
and me.
อ่าเป็ดหนูจะเอาเป็ด
Mm.
เออซื้อรองเท้ารองเท้าเป็ดไหมคะหนาหนาวนะสิเอาเป็ดใส่เกิบหนูใส่รองเท้าเป็ดอย่างนี้เหรอ
Mm.
อ่ะให้ป้าปนาดูสิเป็ดรองเท้าเป็ดอ่ะอืมหนูต้องไปใส่ที่บ้านค่ะอันนี้มันอยู่ที่นี่ใส่ไม่ได้มาม่าจ่ายตังค์เรียบร้อยแล้วไปะข้ามโอเคป้าแอนนารออยู่โอเคนะโอเคไปไปเล่นเกมละไปเล่นเกมอันนี้ไปใส่เขาใส่กลางคืนเอามาใส่กระเป๋าไว้
Mamma, nej, mamma, de har vingar.
ค่ะ
Någon har soppan i sämst.
ค่ะโนนาชอบวันนี้โอเค
Då mamma, då mamma, då mamma.
โยโอเคค่ะ
Mamma,
อ่ะเอาเอารองเท้าใส่โอ๊ยฟลดฟลด
nej mamma.